ต้องบอกเมื่อเช้าเนี่ยเห็นสตอรี่ของหลายๆคนผมว่าหกโมงเช้างานใครกันอะงานนี้นี่เองนะครับต้องบอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเช้าวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีหมั้นเนี่ยนะครับอย่างเป็นทางการณ The House on สาทรซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็เรียบง่ายมีสองครอบครัวรวมถึงคนใกล้ชิดร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่ด้วยแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคนสนิทนะฮะทั้งในและก็นอกวงการรวมถึงเหล่าแฟนคลับร่วมอวยพรกันอย่างเนืองแน่นจนลง Instagram เลยนอกจากคำอวยพรแล้วคำชมแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าคำชมเนี่ยเนืองแน่นไม่แพ้กันเพราะต้องยอมรับนะ เธอคนนี้คุณปุยฝ้าย เจ้าสาวของเราเนี่ยนะครับมาในลุคที่โอ้โหสองลุคเนี่ยปังมากนะสวยทุกลุคจริงๆและเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนะฮะก็ดูหล่อสมาร์ทไม่แพ้กันครับซึ่งก็เป็นผลงานการออกแบบของห้องเสื้อชื่อดังนะฮะวนัช กูตูร์ ลุคแรกมาดูกัน มาในชุดตักบาตรเช้าครับตัวลูกเสื้อตัวเสื้อเนี่ยนะก็เป็นลูกไม้ถูกออกแบบให้มีความร่วมสมัยตัดเย็บจากผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสสีขาวบริสุทธิ์เพิ่มมิติด้วยผ้าลูกไม้ซีทรูและระบายให้ดูอ่อนช้อยสวยงามส่วนของผ้านุ่งเนี่ยก็ตัดเย็บด้วยผ้าไหมแพรวาสีครามครับ ส่วนในชุดพิธีหมั้นนะครับของสาวปุยฝ้ายนั้นเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกฝ้ายสีขาวที่ก็สื่อถึงเจ้าสาวโดยเฉพาะก็ตรงชื่อของเขาเนี่ยแหละครับนำมาออกแบบตัดเย็บเป็นตัวเสื้อวัตถุดิบหลักๆเนี่ยที่ทำเป็นกลีบดอกฝ้ายก็คือผ้าไหมแก้วที่ทอขึ้นมาโดยช่างฝีมือคนไทยผสมผสานกับผ้าไหมพิเศษที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังใช้ผ้าไหมแบบเดียวกันเนี่ยกับตัวเสื้อแล้วก็นำมาตัดเย็บทำเป็นเข็มขัดเพื่อเพิ่มความหรูหราและก็ดูไฮแฟชั่นมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวกระโปรงเองนะครับทางห้องเสื้อเนี่ยก็ได้สั่งทอผ้าไหมยกลำพูน ขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษเพื่อสาวปุยฝ้ายครับและก็ได้ส่งขึ้นทะเบียนที่กรมหม่อนไหมโดยตั้งชื่อเป็นลายเฉพาะขึ้นมาใหม่เลยนะครับว่าณัฐพัฒน์ครับก็คือชื่อของเธอนั่นเองฮะ รวมถึงผ้าไหมชิ้นงามผืนนี้ เดี๋ยวรอดูกันนะฮะก็ได้รับตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทานกำกับเอาไว้เพื่อเป็นเกียรติอันสูงสุดของเจ้าสาวอีกด้วยรวมมูลค่าของชุดเจ้าสาวทั้งสองชุดเนี่ยวันนี้นะฮะ ครึ่งล้านเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ